สิบปีที่แล้วเนี่ยพอพูดถึงเศษไม้ มันก็คือพร้อมเผาพร้อมเป็นฟืนนะในราคาไม่เกิน สิบ บาท เราก็รู้สึกเสียดายตรงที่มันคือชิ้นส่วนของไม้ยืนต้นนะคะที่ใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปีกว่าเขาจะโตมา เราก็เลยรู้สึกว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้มันน่าจะยั่งยืน เราก็เริ่มทำแบรนด์ Carpenter ก็คือการเอาเศษเอา waste ต่างๆ มาสร้างมูลค่าเพิ่ม สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเรียกว่า upcycle ตอนนั้นยังไม่มีคำว่า บี ซี จี ด้วยซ้ำไป เราโตมากับโรงงานวงกบประตูหน้าต่างเศษที่มีเนี่ยมันจะมีทั้งที่มาจากเดือยไม้อะไรเงี้ยไปจนถึงเป็นท่อน ซึ่งพอเราเห็นแล้วเนี่ยมันก็เป็นสเกลที่สามารถเอามาทำสเกลไม้ได้ ก็เลยแพร่หลายออกมาเป็นของที่ระลึก ตั้งแต่เริ่มต้นแบรนด์จุดเด่นที่ Carpenter ใช้มาตลอดก็คือความเรียบง่าย ไอเดียของสินค้าเป็นไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน ก็จะมีการคิด process ตรงนี้ให้เหมือนว่าเราก็คือผู้ใช้งานคนหนึ่งทุก Product ของเราก็ยังคง core value เดิมก็คือมาจากเศษ ไม่ได้มีการทำลายโลกมากขึ้น คนก็จะลุ้นตามไปกับเราด้วยว่าเออเดี๋ยวเราจะออกอะไรใหม่ มันก็มี way ที่เราไป collab กับแบรนด์อื่นๆ ทำให้ Product ของเราหลากหลายขึ้นไปเรื่อยๆ แบรนด์ที่เรา co ด้วยเนี่ยก็คือผุดผาจะเป็นแบรนด์ที่หยิบเอาของชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศไทยมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ชุมชนมุสลิมที่นราธิวาสเขาจะมีงานสานเป็นเอกลักษณ์คือลายคลื่นค่ะ ก็ทำคอลเลกชันเนี่ยขึ้นมาที่ co กัน แล้วก็โชคดีมากที่ได้ไปโชว์ที่ฝรั่งเศสพอเราปรับดีไซน์ให้มันมีทั้งความทันสมัย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ natural ทุกประเทศทั่วโลกคือเขาเข้าใจแล้วเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุน มันทำให้กลุ่มลูกค้าเราขยายออกไปหลายกลุ่มมากขึ้น นอกจากที่เราจะคืนชีวิตให้เศษไม้มาเป็น สิบ ปีแล้วอะค่ะ จริงๆเรามีแคมเปญที่ชื่อว่าคุณช็อปไปใช้เราช่วยปลูกให้ เราให้เขาสะสมยอดจากยอดซื้อนะคะ เปลี่ยนมาเป็นต้นกล้า แล้วก็ไป co กับพันธมิตรเพื่อที่จะไปปลูกลงดินให้เขาจริงๆ ซึ่งเราสามารถปลูกต้นไม้ได้เป็นร้อยๆต้นแล้ว แต่ที่สำคัญคือณวันนี้ที่เริ่มทำปุ๊บเนี่ยมันก็สร้างจิตสำนึกให้คนจำนวนมากได้ทันทีเลย ดีใจมากที่มีแบรนด์ที่หันมาทำเรื่อง eco เยอะมาก แทนที่จะมองว่าเป็นคู่แข่ง เราก็มองว่าช่วยกันแล้วให้มันดีขึ้น ยั่งยืนขึ้น แล้วก็ไปตะโกนในเวทีโลกดีกว่าไหมอะไรเงี้ย การเข้ามาใน Product ที่เป็น eco อ่ะต้นทุนมันสูงกว่าปกติ แต่ว่าสิ่งที่ได้อ่ะมันมากกว่านั้นนะคะ เรามี mindset ที่ว่าต้นทุนไม่ใช่ทุกสิ่ง ไอเดียแล้วก็ความคิดต่างหากคือต้นทุนที่สำคัญ